ค่ะคุณสุปันคุณเยาวลักษณ์คะที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้นะคะก็จะมีการพิจารณาวาระด่วนจำนวน 6 เรื่องค่ะโดยเฉพาะการขอความเห็นชอบการจัดทำรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นข้อเสนอแนะของสนช.นะคะที่จะส่งให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะ โดยบรรยากาศที่รัฐสภาวันนี้นะคะการรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะเนื่องจากในเวลา 10 นาฬิกามีประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งมีการพิจารณาวาระเร่งด่วน 6 เรื่องโดยเฉพาะรายงานการรวบรวมความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญตามมาตรา 34 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 ครั้งที่ 1 ที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาเสร็จแล้วนะคะรวมถึงการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาเสนอรายชื่อบุคคลที่เห็นสมควรเป็นกรรมการตุลาการศาลปกครองผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา 37 แห่งรัฐธรรมนูญการจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช 2542 ค่ะจากนั้นนะคะที่ประชุมก็จะมีการพิจารณาต่อเนื่องถึงกฎหมายที่คณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จต่ออีก 4 ฉบับค่ะอาทิพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่พศ.ร่างพระราชบัญญัติประกันชีวิตฉบับที่พศ.ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะตัวแทนพรรคเพื่อไทยที่นำโดยนายโภคินพลกุลซึ่งเป็นทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็จะมาเข้าให้ข้อเสนอแนะต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในเวลา 9 นาฬิกาค่ะคุณสุปันคุณเยาวลักษณ์คะ
ครับขอบคุณครับคุณพัชรินครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาล่าสุดในเช้าวันนี้ค่ะ